กราบสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม เอส ดับเบิลยู เค ที Studio วันนี้ผมอยู่ที่ เอ่อ บ้านพัก ที่
ไม่แตกว่ะแม่งแตกแล้วแต่แตกหนึ่งอะแชมป์แตกหนึ่งละ
ช่วงที่แถวหาดชะอำ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวน้ำที่น่าจะเจอในช่วงหน้าร้อนนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกล้องมาละ
โอ้ไม่สวยนะ
นั่นแหละนะครับ นั่นก็คือสองคนนี้
ข้าไปสอง
มันน่าจะมีมาสักพักแล้วแหละ แต่ผมแค่ไม่เห็น นี่ครับจะเป็นซีรีส์ของพริกเกลือเดอะซีรี่ส์
ข้าไปสองหมวกว่ะ
ของอิชิตันนะเนี่ยเนี่ย
ไม่พูดอะไรเลยว่าแชมป์ไม่สอง
ท่านผู้ชมอาจจะเคยกินกันแล้วก็ได้นะแต่ผมไม่เคยกิน
เออ
เดี๋ยวนะขอปรับเปลี่ยนมุมตรงตอนนี้แล้วกันนี่ โดยเฉพาะไอ้อันเนี้ยผมว่าผมลองกินแล้วมัน
ไปไปแชมป์ไปเร็ว เร็วดิ
ขอโทษครับ เมื่อกี้กล้องตก เอาอันเป็นนี้เลยนี่โดยเฉพาะอันนี้
แชมป์เร็วพูดอ่ะ มึงพูดแล้วมึงเชื่อกูเถอะ
รสชาติมัน เหมือนมันชื่อว่าสับปะรดทันเดอร์นะ สับปะรดทันเดอร์ นี่ครับลองดูสับปะรดทันเดอร์
เฮ้ยมึงไปเล่นตัวนั้นทำไมเรากูเล่นตัวนี้ เอา เฮ้ยแม่ง แชมป์ชุบดิ
อ้าเผ็ด
อู้แม่งไอ้
รสชาติมันเปรี้ยวออกเผ็ดนะครับทุกคน
ตัว กูแตกว่ะ
อันนี้เป็นรสชาติเปรี้ยวออกเผ็ด
แชมป์
อันนี้มีชื่อรสว่า
กูเล่นกูเล่นตัวใช่ปะแม่งไปเล็งแม่งไปเล็งอีกตัวหนึ่งเว้ย
มะขามไฟเออร์นะครับ นี่มะขามไฟเออร์ เป็น art ที่สวยมากเลยผมชอบมาก เดี๋ยวลองชิมกัน
แชมป์
อึ๊บ
อยู่บนบ้านอยู่บนอยู่บนอยู่บน
อ่า เดี๋ยวลองชิมดู
ที่ข้างนะมีสองคน อยู่บนสอง อ่ะยิงไปนะ
อืม อันนี้เป็นรสมะขาม แต่ว่ามันจะเผ็ด อืม
แม่งเหมือนหลอก
ผมว่า อร่อย สองอันนี้อร่อย ลองไปหาซื้อหาซื้อกินกันได้ครับ ตามเซเว่นอีเลฟเว่น
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
น่าจะมีอยู่ แค่ปากไปดิ
ไม่ไอ้คนเกลียดไอ้คนขโมยเกงในคนอื่นต้องพูด
เฮ้ยขโมยเกงในบ่นมา
เออมึงอย่าพูดอะไรมึงอะมึงอย่าขโมยอย่ามามั่วมึงอย่ามามั่วมึงอย่ามามั่วไป
ร้อนตัวร้อนตัว นั่นแหละครับท่านผู้ชม นั่นแหละครับ
อย่ามั่วแม่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เป็นมินิการรีวิวมีคนขอมา หยุดขโมยเกงในคนอื่นได้แล้วแซก
เฮ้ยมึงอะหยุดแล้วมึงอย่าพูดเลยแม่ง
บายครับ